จูบเก่งกว่าหญิงออนใช่ไหมคะ ถึงขั้นลืมตัว จูบตอบแทน แพนดีใจนะคะ ที่คุณเล็กยังใจดีกับแพน แพนคิดว่า คุณเล็กจะเกลียดแพน จนไม่สนใจใยดีอะไรแล้ว
ฉันแค่เห็นใจเธอในฐานะเพื่อนมนุษย์ ไม่ได้ใจดี ไม่ได้ใยดี นี่ เธอนี่มัน
จูบเก่งกว่าหญิงออนใช่ไหมคะ ถึงขั้นลืมตัว จูบตอบแทน
อย่าเพ้อเจ้อ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น